ถ่ายให้ดู ข้างบ้าน นี่สุมองุ่น กำลังติดลูกเต็มเพื่อนๆ อันนี้เป็นข้างบ้านนะจ๊ะ นี่นี่ ดู เห็นไหม ไป หลังบ้าน นี่ให้เพื่อนๆดู อันนี้เป็นที่ด้านหลังนะ ด้านข้าง ด้านข้างก็ไปนู่น อันนี้ด้านหลังหลังบ้าน โอ้ยหลังใหญ่อะเดี๋ยวถอยหลังก่อน ถ่ายไม่หมด อ้าว อันนี้นะจ๊ะ อันนี้เป็นหลังบ้านบ้านใหม่ฟ้านะ เพื่อนๆ อ่ะ พามาให้เพื่อนๆดู บ้านใหม่นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นห้องของเพื่อนๆที่ฟ้าเอาไว้รับรองพี่แมวแล้วก็คนอื่นๆนะ ว้าว นี่นะจ๊ะ อ่ะ ไปต่อ อันนี้เดี๋ยวจะเป็นห้องนอนของฟ้ากับฟิล อันนี้เป็น basement นะคะ เป็นห้องใต้ดิน แม่ปูพรมเสร็จหมดแล้ว ดูทางนี้กัน เปิดไฟหน่อย โอเค สนามด้านนอกนะจ๊ะ โอเค อันนี้จะเป็นห้องนอนฟ้าเนาะ กับฟิล กับคุณสามีนะคะ เปิดประตูออกไปด้านหลังได้ที่สนามหลังบ้าน อันนี้เป็น โอเค เป็นห้องซักผ้า โอเค อืม ต่อด้วย อันนี้เป็นห้องที่ฟ้าจะเอาไว้รับรองแขก อันนี้หนึ่งห้องแล้วนะ สองห้องด้านหลังนะ ห้องใหญ่ฟ้า อันนี้ห้องที่สามนะคะ ห้องน้ำ ห้องน้ำแล้วจะมีห้องเล็กอีกหนึ่งห้อง อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกอีกหนึ่งห้อง ข้างล่างสามแล้วนะ ข้างล่างสามแล้วนะจ๊ะ ห้องน้ำ อ่ะเราไปดูชั้นบน กัน
So we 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 had our cable box over there.
บ้านหลังนี้มีสี่ระดับนะคะ เอ้านี่ใครเนี่ย
Yeah, so that that is this.
ลิซ่า
Right, okay, cool.
I mean, you can also set it up here.
I like that. Yeah, I know.
Actually, maybe that maybe that isn't that, because there's another one here. I don't know what the hell that is.
อันนี้เป็นห้องครัว ห้องรับแขกอยู่นี่
So I'll have like
Oh, right. So that was for the receiver
ไม่ให้ดู ไม่ให้ดูเพื่อน
receiver sound.
Okay, everything's like H D M I,
โอเค อันนี้เป็นชั้น
like Xbox,
ชั้นลอย เอ้า
occasion,
go to up there
a couple of other things.
ข้างล่างสามห้องนอนเนาะ อันนี้เป็นห้องที่สี่
Right.
นะคะ เป็นห้องสำหรับหนึ่งคนนอน ห้องที่ห้านะคะ อันนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง มีทั้งหมดหกห้องนะคะ บ้านหลังนี้ โอเค ห้องที่หก
This is the
ห้องที่หกนี่นะจ๊ะ Hey Pepper, are you excited? Are you excited? Right? ห้องที่หกอ่ะ แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นที่สอง ก็จะมีทั้งหมดสี่ระดับ ห้องน้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวฟ้าจะตั้งกล้องให้ดูอีกอีกมุมหนึ่ง อ่ะ อันนี้เป็นมุมตั้งชั้นบนเนาะ ห้องนอนที่หนึ่งชั้นบน ห้องนอนที่สองชั้นบน นี่เป็นห้องของเด็กนะคะ เด็กๆจะนอนในนี้กันสามเพื่อนๆเห็นไหม อันนั้นจะเป็นห้องรับแขกนะ ด้านล่าง ห้องที่สาม ด้านบนจะมีสามห้องนอนนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีสามห้องนอนทั้งหมดเป็นหกห้องนอนนะจ๊ะ Pepper, what are you doing? God แหม Pepper ทำเรื่องซะแล้วนะ
So you just
ที่นะคะมาถึงก็โอ้โห นี่
operate it, you just
อ่ะเดี๋ยวเราดูห้องครัวกัน
side flat.
ทำอะไรอย่างเงี้ยลูกห้องคนเก่ง
Yeah.
คนเก่ง
That's closed.
ให้เพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ
You just adjust it up like this and you can time whatever.
สวยไหมเพื่อนๆ ทั้งหมดมีหกห้องนอนนะคะ ทั้งหมดมีหกห้องนอนจ้ะ มีแอร์ นี่จะเป็นห้องรับแขกก็จะวางโซฟาอยู่มุมนี้นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวฟ้าเก็บภาพให้เพื่อนๆทุกคนดู เรามาดูสนามหลังบ้านกัน สวยไหมจ๊ะเพื่อนๆ สนามหลังบ้านนะ อันนี้จะเป็นระเบียงด้านหลังนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวดูความกว้างของบ้านเนาะ นี่เป็นพื้นที่บ้านทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะถ่ายรูปชัดๆให้ดูเนาะ อีกมุมหนึ่ง